สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คลิปนี้พามาดูต้นชุมเห็ดครับ อยู่ใน ไร่อ้อยของผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้ขออนุญาตครับ กำลังออกดอกสีเหลือง ชุมเห็ดมีฝัก ยาวๆ ตรงนี้ก็ขึ้นหลายต้นเป็นดงเลยครับ ชุมเห็ดนี้เป็นพืชตระกูลเดียวกับ ต้นขี้เหล็กกัน ลักษณะใบก็จะเหมือนใบขี้เหล็ก พวกนี้ก็เป็นสมุนไพรครับแต่ว่า ผมไม่รู้เรื่องสมุนไพรก็ เก็บภาพมาให้ชมกันสวยๆงามๆครับ เพิ่งจะ ขึ้นได้ไม่นานครับต้นยังไม่สูง ชุมเห็ดนี่มันจะคล้ายๆกับผักเสี้ยนผี วันนี้ผมก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบกัน ระหว่างชุมเห็ดกับผักเสี้ยนผีมันแตกต่างกันยังไง อันนี้คือชุมเห็ดนะครับ ส่วนอันนี้คือผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผีมันจะมีใบ เป็นแฉก3แฉก4แฉก ดอกสีเหลืองเหมือนกันมีฝักยาวๆเหมือนกัน เนี่ยใบมันจะ เป็น3แฉกก็มี4แฉกก็มี อันนี้คือผักเสี้ยนผี ก็เป็นสมุนไพรมีสรรพคุณทาง ยานั่นแหละ ต้อง ไปถามอาดู อาจารย์ Google ส่วนชุมเห็ดนี้ใบมันจะคล้ายๆใบขี้เหล็ก ใบมีลักษณะ เรียงเป็นคู่คู่ แต่มีดอกสีเหลืองเหมือนกัน ครับก็ขอ <coughs> โทษนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ